มืดหลัก
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามชมห้องเรียนศิลปะ อยนนะครับสำหรับกิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมสีโปสเตอร์ของเด็กๆป ห้าทับหนึ่งนะ แล้วก็ ก็สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับ จะพานักเรียนเขาวาดภาพการ์ตูน แล้วก็ลงสีด้วยสีโปสเตอร์นะ สำหรับ <laughs> ยัง ยังไม่ทันเปิดคลิปเสร็จ นี่หมดเวลาแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวต่อต่อสองนาทีต่อให้สองนาที ก็สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็คือเขาจะให้ให้เด็กๆเขาวาดภาพแล้วก็ลงสีเป็นสีโปสเตอร์นะ อันนี้เป็นครั้งแรกของห้องนี้เลยไหม คือก่อนหน้านี้เราทำเราได้ฝึกพื้นฐานการใช้สีโปสเตอร์มาแล้ว นะครับ สักพักหนึ่งแต่ก็ยังไม่เคยวาดภาพ กิจกรรมวันนี้ก็จะให้ลงสี โดยมีตัวอย่างเป็นตัวแฟรงเกนสไตน์ นะ ตัวนี้นะ อยู่ในสื่อ โอเคไหม ก็เด็กๆดูตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นครับพี่ได้ออก
ให้มันออกขาวหน่อย
อ่ะ
ผสมขาวอีกหน่อยหนึ่ง
ครูครับตื่นเต้นครับที่ได้ออกกล้อง
ตื่นเต้นนะครับได้ออก YouTube
เออครับสอนเราหล่อครับเออ
ก็ บางคนก็ เละก็มี นี่เละยัง
สวยไหม
ยังยังยัง
สวยไหม
นี่พอได้อยู่ อย่าสะบัดสิ
อย่าถ่ายหน้าหนูไม่สวย
นี่คือไม่มีผู้กันก็มี
เออ นี่โทรศัพท์หนูอย่ายืม
เอาลองดูลองลองลอง
อย่ายืมโทรศัพท์หนูนะ
ใช้มือไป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 เอา
อ๋อสวยไหม เด็กมาเลย
เลอะเทอะหมด
เละเทะไม่ใช่เลอะเทะปะเจ๊
ก็ ไม่เน้นไม่เน้นงานงานสวยครับเน้นประสบการณ์ดีกว่า
ไม่เน้นสวย
ผสมขาว คนคนคน
ผสมให้แน่ค่ะ
แล้วค่อยลงตัดขอบ
โค โค
เออ
โค
ลงให้เต็มลงชิดขอบไปเลย
แม่นบอกโค
ผสมขาวยัง โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวค่อยมาดูผลงานในสัปดาห์หน้านะว่าจะเรียบร้อยดีหรือใครจะได้ทำใหม่บ้างนะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย